ผมว่าแฟนๆ เนี่ยน่าจะรู้จัก Injustice เป็นอย่างดีว่ามันประสบความสำเร็จในฐานะแบรนด์เกมต่อสู้และ comic ขนาดไหน แต่ถ้าเกิดว่าทีมผู้สร้าง Injustice เนี่ยได้ทำเกมต่อสู้ของ Marvel ขึ้นมาล่ะ จะออกมาเป็นยังไง สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับสู่ doombear Cave ถ้ำหมีนรกนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็อยากจะมานำเสนอรายการ Comic
คือลือน่ะ
รายการนั่งเทียนคุยคุยข่าวลือในวงการซูเปอร์ฮีโร่ comic ถ้าเพื่อนๆชอบแนวนี้แล้วก็อยากจะให้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กระดิ่งติดตามจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ในอนาคตด้วยนะครับ เข้าเรื่องกันดีกว่า ผมอยากจะมาพูดถึงข่าวลือเกมต่อสู้เกมใหม่ของ NetherRealm Studio ทีมสร้าง Injustice และ Mortal Kombat ถึงผมจะไม่ได้เป็นแฟน hardcore fighting game แต่กับเกมอย่าง Injustice เนี่ย ผมก็ซื้อมาเล่นตลอด เพราะพลังของแบรนด์ DC ล้วนๆ เกม Injustice นอกจากจะเป็นเกม Fighting ที่ดีมากๆเกมหนึ่งแล้ว ที่มีเนื้อหาเข้มข้น สามารถต่อยอดไปสู่ comic และมี verse ของตัวเองได้ ถึงขนาดมีแผนจะทำแอนิเมชันแล้วด้วย โดยข่าวลือเนี่ยมันมาจากชาว Reddit ที่ออกมาบอกว่าเกมถัดไปของสตูดิโอนี้คือเกมต่อสู้ภายใต้ธงของ Marvel โดยที่จะเป็นการนำเหตุการณ์ World War Hulk มาดัดแปลงนั่นเอง สำหรับคนที่ไม่รู้จัก World War Hulk เนี่ย มันคือตอนที่เหล่าอิลูมินาติกลุ่มคนฉลาดแต่ชอบหาเรื่องใส่ตัวเนี่ย ได้ตัดสินใจว่าฮักเนี่ยเป็นภัยต่อมนุษยชาติ จึงทำการหลอกล่อดร.แบนเนอร์เนี่ยเข้าไปซ่อมดาวเทียม แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันคือกับดัก
It's a trap!
ฮักเนี่ยถูกส่งออกไปนอกโลกแล้วก็ติดอยู่ที่บนดาวสคา กลายเป็นแกลดิเอเตอร์ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเขาก็ได้ล้มอำนาจผู้นำ แต่ความดราม่าเนี่ยก็ยังไม่หมด เพราะดาวเทียมที่เขาติดมาเนี่ยมันดันมีระเบิดนิวเคลียร์ติดมาด้วย และเมื่อระเบิดนั้นเนี่ยถูกจุดขึ้นทำให้เกิดเหตุการณ์ที่ทำให้คนตายกันยกดาว ฮักและผู้ที่เหลือรอดจึงขนกำลังกลับมาถล่มโลกเพื่อล้างแค้น ฟังดูแล้วเนี่ยก็ดูน่าสนใจดีใช่ไหมครับ ถึงแม้ว่าเนื้อหาเนี่ยจะมีความใกล้เคียงกับ Injustice ที่เป็นการตีความซูเปอร์ฮีโร่ให้ออกมา dark ขึ้น แต่ในบริบทของเกมต่อสู้แล้วเนี่ยผมคิดว่า World War Hulk คือจุดเริ่มต้นที่ดีครับ ทีนี้ข้อมูลอีกอย่างที่หลุดออกมาเนี่ยก็คือ roster ว่าตัวละครเนี่ยมีอะไรบ้าง โดยที่ผมเนี่ยอยากจะเริ่มที่แก๊งฮีโร่ที่เพื่อนๆเนี่ยน่าจะรู้จักกันดีจาก MCU ก่อนละกัน เริ่มจากทีม Avengers ก่อนเลย ตั้งแต่กัปตันอเมริกา Thor Iron Man Black Widow Hawkeye Black Panther Spider-Man แล้วก็ชาวอวกาศกับแก๊ง Guardians of the Galaxy ที่เป็น Groot กับ Rocket และกามอร่า ต่อไปก็จะเป็นตัวละครที่กำลังจะมีหนังหรือว่าซีรีส์ของตัวเอง อย่างเช่น shang chi Blade Moon Knight Ghost Rider และ Invisible Woman และ Mr. Fantastic จาก Fantastic Four ในส่วนของตัวละคร X-Men เนี่ย ก็จะมี Wolverine Gambit แล้วก็ Kitty Pryde สุดท้ายที่ขาดไม่ได้อย่างแน่นอนก็คือ The Hulk ที่จะมาในร่าง World Breaker ราชาอวกาศ ที่จะพกลูกชายสกาที่เถื่อนไม่แพ้พ่อมาด้วย ต่อไปเราก็จะมาพูดถึงตัวละครตัวโกงตัวร้ายที่จะมาเป็นตัวละครให้เราได้เล่นกัน แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยผมก็อยากจะขอคั่นโฆษณาแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับ เพราะว่าถ้าพูดถึงตัวร้ายเนี่ยก็ต้องพูดถึง The Suicide Squad ตอนนี้เนี่ยทาง Major Cineplex นะครับมี Bucket Set ตัวร้ายจากหนังเรื่อง The Suicide Squad และ Venom ซึ่งเพื่อนๆเนี่ยสามารถสั่งผ่านแอป Delivery ได้แล้วตอนนี้ ถึงแม้ว่าหนังจะยังไม่ฉายก็ตาม สำหรับตัวละครฝั่งตัวโกงนะครับ ก็แน่นอนก็คือตัวละครที่เพิ่งขายของไปนะครับ ก็คือ Venom ที่จะมาพร้อมกับ Dr. Octopus Bullseye Arnim Zola และ Abomination ส่วนที่เหลือเนี่ยจะเป็นตัวร้ายที่ผมคิดว่าเพื่อนๆอาจจะไม่ค่อยรู้จักนัก ถ้าไม่ได้อ่าน comic มาเยอะ เริ่มตั้งแต่มาดามแม็กซ์ที่ผมคิดว่าอาจจะมีบทในซีรีส์ Hawkeye ที่กำลังจะมาถึงนี้ บล็อบและโมโจที่เป็นตัวโกงจาก X-Men เดเกนที่เป็นลูกชายของ Wolverine ดีคอนฟรอสที่เป็นตัวโกงของ Blade และตัวโกงเทพเจ้าคือลือที่ลือว่าจะมาทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นหนังหรือซีรีส์อย่างเมมฟิสโต นอกจากนั้นแล้วเกมนี้ก็ยังจะมี Pre-order Bonus ซึ่งจะเป็นตัวละครสุดกวนอย่าง Deadpool และ DLC Pack ชุดแรก ที่จะมีตัวละครด้วยกัน 4 ตัวได้แก่ Daredevil Cyclops Raiden จาก Mortal Kombat และตัวละครสุดเซอร์ไพรส์ที่พอเห็นข่าวเนี่ย ผมนึกไม่ออกเลยว่ามันจะออกมาเป็นยังไง นั่นก็คือไคโลเลน เพราะอย่างที่เรารู้ๆกันเนี่ย ดิสนีย์ที่เป็นเจ้าของ Marvel เนี่ยก็ถือแบรนด์ Star Wars อยู่ด้วยเหมือนกัน ซึ่งเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยมันก็เคยเกิดขึ้นมาแล้วในสมัย Soul Calibur ที่นำเอาตัวละครจาก Star Wars เนี่ยเข้ามาอยู่ใน Fighting Game ที่ไม่เกี่ยวข้อง สำหรับข้อมูลข่าวลือก็จะมีเท่านี้นะครับ เอาตามตรงผมคิดว่า roster ที่หลุดออกมาเนี่ยไม่น่าจะเป็นของจริง แต่ผมก็เชื่อว่าโปรเจกต์นี้เนี่ยน่าจะมีจริง เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีข่าวลือออกมาหนาหูถึงเกมต่อสู้ใหม่ของ Marvel มาสักพักแล้ว รวมไปถึงข่าวเกมถัดไปของ NetherRealm Studio ที่ยังไม่ประกาศ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ฟังหูไว้หูไว้นะครับ แต่ถ้าจะให้พูดว่าผมถูกใจไหมกับ roster นี้ ผมคิดว่ามันออกจะแปลกๆไปหน่อยที่ใส่ตัวละครตัวโกงเกรด B ที่ไม่น่าจะขายได้ คิดว่าสามารถเลือกตัวที่มีความสามารถคล้ายๆกันแต่ดังกว่าได้ ส่วนไอเดียไคโลเรนเนี่ยผมว่าเจ๋งมาก อยากให้มันมีจริงๆนะ ถ้าจะเอาให้ผม hype สุดๆเนี่ย ผมว่าไปหยิบเอา Avengers vs X-Men มาน่าจะเหมาะกว่า ด้วยความอวยส่วนตัวเพราะผมเป็นติ่ง comic X-Men ผมเลยอยากให้มีตัวละคร X-Men เยอะๆ แล้วตัวเกมเนี่ยน่าจะดูน่าสนใจมากกว่าการเอาตัวโกงเกรด B มาอยู่ใน roster การที่ Marvel กลับมาทำเกม Fighting เนี่ย ผมคิดว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะ เพราะเกมที่ออกมาหลังๆ ถ้าไม่ใช่เกมตระกูล Spider-Man ของ Sony ที่ได้ฝั่ง PlayStation เข้ามาดูแลอย่างดีในฐานะเกม Exclusive เนี่ย ก็จะดูไปไม่รอดเลย ทั้ง The Avengers ที่เจ๊งยับ รวมไปถึง The Guardian of the Galaxy ที่ดูทรงแล้วเนี่ย ก็ไม่น่าจะรอดเหมือนกัน Marvel กับเกมต่อสู้เนี่ยมีประวัติร่วมกันอย่างยาวนานตั้งแต่ยุค Arcade ในปี 1994 เริ่มจาก X-Men vs Street Fighter จนพัฒนามาถึง Marvel vs Capcom ที่ออกมาหลายต่อหลายภาค การได้ลองทำแฟรนไชส์เกมใหม่กับสตูดิโอมีชื่ออย่าง NetherRealm เนี่ย ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดี แต่ถ้าจะเอาแบบในฝันผมเลยนะ ผมอยากได้เกมที่จะทำในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ นั่นก็คือการรวมตัวละครของ DC และ Marvel ในเกมเดียวกัน ซึ่งทางออกที่จะเป็นไปได้ภาพเดียวเท่าที่ผมเห็นเนี่ย ก็น่าจะเป็นเกมซีรีส์เลโก้เท่านั้น แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดว่าถ้าเกมนี้เนี่ยมีอยู่จริง อยากจะเล่นฮีโร่หรือว่าตัวโกงคนไหนจาก Marvel หรืออยากได้แขกรับเชิญเป็นใครบ้าง ลองมาคอมเมนต์แล้วมาคุยกันได้นะครับสำหรับข่าวลือ Marvel Injustice ก็คงจะหมดลงเท่านี้ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามานั่งฟังผมโม้ข่าวลือมากๆครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อน คอมิกคือลือครั้งหน้าจะเป็นเรื่องอะไร ไว้มาเจอกันครับ